ถูกเข้าใจผิดทั้งประเทศจนคิดออกจากวงการ บ้านเกิดแซ็ค ชุมแพไม่กล้าเปิดใจหลังถูกมองไม่คู่ควรกับดอกฟ้า นักร้องหนุ่มเสียงมีเอกลักษณ์สำหรับแซ็ค ชุมแพที่วันนี้จะขอย้อนเล่าชีวิตหลังมรสุมข่าวเรื่องผู้หญิง เครียดหนัก นอนไม่หลับจนต้องดื่มทุกวัน เคยคิดถอดใจทิ้งวงการบันเทิง อีกทั้งยังซื้อบ้านใหม่สวนกระแส สถานการณ์ที่ผ่านมา ด้วยเงินสดเกือบ สิบ ล้านบาท ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ ตอนเราเห็นข่าวดาราคนอื่นที่เป็นแบบนั้น เรารู้สึกยังไง แซคได้ตอบว่าตอนที่ดูข่าวผมก็ดูกับแม่ผม แม่ก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติ ซึ่งทุกคนก็สามารถเกิดขึ้นได้ รักกันมา เก้า ปี ยี่สิบ ปี เขาก็ยังเลิกกันได้ มันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างที่คนนอกไม่รู้ แล้วตัวแซ็คเองพอมาเกิดข่าวแบบนี้ ทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องจริง ถามว่ามันกระทบกับชีวิตแซ็คยังไงบ้าง แซ็คได้ตอบว่ามันก็กระทบนะครับ ซึ่งผมเป็นเด็กบ้านนอก ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเอง แล้วไม่ได้คิดมาก่อนว่าถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับเรา เราต้องแก้ไขยังไง แต่พอมันเกิด มันบูมทีเดียวเลยเราทำอะไรไม่ได้ แล้วทำอะไรไม่เป็นด้วย ซึ่งผมเป็นคนที่พูดน้อย แล้วก็คิดน้อยด้วย ทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาทุกวัน ผมมีความนอยกับตัวเอง เมื่อถามว่าถึงขั้นเคยคิดกลับไปอยู่บ้าน ทิ้งวงการ ด้านแซ็คได้ตอบว่า ใช่ครับ ทิ้งทุกอย่างเลย เรามาจากศูนย์ ทำไมเราจะไปอยู่ที่ที่เรามาไม่ได้ และที่ผ่านมาได้ทุกวันนี้ เป็นเพราะครอบครัวและกำลังใจ แล้วก็แม่ แม่บอกว่ามันมาถึงจุดนี้แล้ว แล้วแม่อยากให้มองว่าข้างหลังของเรามีใครบ้าง ที่เราก่อร่างสร้างตัวมาด้วยกัน ก็ยังมีพี่ๆนักดนตรีทีมงานทุกคน ถ้าเราทิ้งไปแล้วเขาจะอยู่ยังไง ก็มานั่งคิด เรื่อง unfollow ไอ จี จริงๆตนเป็นคนแฟนคลับน้อย มีหลายช่องทางให้ติดต่อกันจริงๆตนเป็นแฟนคลับน้อง มีหลายช่องทางให้ติดตามกัน ก็ยังฝากบอกถึงคนที่ดูแลน้องอยู่เลย บอกว่ารอติดตามผลงานอยู่ เป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆ หลังจากมีข่าวก็ยังไม่ได้คุยกัน อย่างที่บอกว่าเราแทบไม่ได้คุยกันเลย ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เป็นแฟน เป็นพี่น้อง เป็นเพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น ที่คนมองว่าเขาสร้างกระแส คิดว่าน้องไม่น่าเป็นคนแบบนั้น เขาเป็นคนน่ารักคนหนึ่งที่มองคนว่าเขาอยู่คนละชั้นกัน อย่าแบ่งชนชั้นกันแบบนั้นเลย ตนก็รู้สึกไม่ดี ทุกคนเท่ากัน ไม่มีใครอยู่สูงกว่าหรือต่ำกว่า ยืนยันว่าความสัมพันธ์กับแซ็ค ชุมแพ เป็นมิตรภาพที่ดีที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงาน ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชมและชื่นชอบ แต่เราก็ยังเป็นพี่น้องกันปกติ ส่วนตอนนี้ยังโสด ถ้าใครเข้ามาก็เป็นเพื่อนๆกันไปก่อน ยังไม่รีบร้อน ส่วนความสัมพันธ์กับไฮโซเก้าก็รู้จักกัน ตอนแรกรู้จักกันจากการร่วมงาน ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันอยู่ ไม่กลัวคนจับตาความสัมพันธ์ ให้มันเป็นธรรมชาติเรื่อยๆไปแบบนี้ ขอดูนานๆก่อน